เย้สวัสดีค่ะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันที่ 12 สิงหาวันแม่นะคะ ตอนนี้มาค่ะ เหลือ3 mission สุดท้ายคือ โซน A นะคะ มีเชฟป้อม เชฟบอกไปเลยเชฟพลอยนะคะมา เราก็จะเริ่มมา mission แรกเลยค่ะ ก็ดูเชฟป้อม ซึ่งคนเริ่มต่อคิวแล้ว เอาโซนคิวเยอะก่อนละกันเนาะ ก็ได้ค่อยๆต่อไป นะคะ มี2เมนูนะคะ ข้าวหน้าแฮมเบอร์กซอสแกงกะหรี่แบบไทยนะ แล้วก็ ซอสสไตล์ shop นะคะ นี่นะคะมี2ซอส ซอสแกงกะหรี่กับซอสแบบ นี่ได้มาแล้วนะคะ ของร้านเชฟป้อมนะคะ มาเรามา unbox กันก่อนนะคะ ว่าจะเป็นไงบ้าง ค่ะ นี่ อันนี้เราซื้อเป็นหน้าแกงกะหรี่แบบไทยนะคะ แพ็คมาอย่างดีเลยคือแบบแพ็คสำหรับให้คนกลับบ้านเลยนะคะ นี่นะคะอันนี้เหมือนแยกข้าวกับซอสให้เนาะก็คืออันนี้มันจะเป็นพลาสติกที่แบบว่า ใส่ของนะคะ แล้วก็มีข้าวเดี๋ยวเอาแกะให้แป๊บนึง นี่อย่างนี้ดีกว่านะคะนี่นะคะแล้วก็แกะอย่างนี้นะคะ นี่ ค่ะแยกมาให้เลยระหว่างข้าวอย่างเงี้ยรับรองไม่ปนไม่เลอะไม่แฉะนะคะรับรองของจะไม่เลอะเนื้อหมู นะคะ ค่อนข้างชุ่มฉ่ำไม่แห้งนะคะ นิ่มๆเลยดึงๆเลยนะคะ ถึงเวลามีน้ำมาแล้วกินกับข้าวร้อนๆ เผ็ดนิดๆรสชาติมันๆเผ็ดๆแต่เผ็ดไม่มากกินถ้าคนไม่กินเผ็ดแบบเราคือกินได้ง่ายนะคะกินเพราะแบบข้าวแล้วหมูแบบหมูปรุงมาแบบ เขาเรียกว่า พอดีพอดีให้มันรับกับ ซอสแกงกะหรี่อะค่ะถือว่ากินเข้ากันแล้วโอเคค่ะค่อนข้างกลมกล่อมเลยนะคะ ราคา109 บาทเท่านั้นนะมาขอจัดการให้หมดก่อนเดี๋ยวค่อยไป mission ต่อไป mission ที่ติดค้าง mission ที่2ในวันนี้นะคะ ติดค้างไว้อยู่นะคะ ก็มีนี่บะหมี่แห้งเสฉวน ไก่เนื้อนะ แล้วก็ มีนาโชด้วยเกี๊ยวกรอบนะคะ แต่วันนี้เรากินนี้แบบเนื้อนะคะ เย่ แกะนี้กันของเชฟพลอย ปึ๊บ ถอนอย่างดี ปึ๊บข้างในนะคะ อันนี้เรากินแบบบะหมี่แบบเนื้อนะคะ นี่ให้ดู เป็นนี้เลยนะคะ มีซอสมีเขาเรียกอันนี้กระเทียมเจียวใช่ มาเดี๋ยวเรามาชิมกันว่าจะเป็นไงขอคนกัน คลุกเคล้าเข้ากันเสร็จแล้วมาลองชิมกันดูนะคะ อันนี้เป็นเส้นแบนเนาะแล้วก็เป็นเนื้อบด เราผสมน้ำซอสแล้วกันเราไม่ได้เทหมดนะเพราะว่ากล่องเป็นกล่องกระดาษเรากลัวจะแบบ ทะลุ เนื้อบด กินแบบกินตีขึ้นจมูกเลยนะคะ แล้วเนี่ยอันเนี้ยที่มันแบบ เขาเรียกว่าเหมือนพริกเผาแห้งว่า ถ้าแยกเหมือนแบบ กรอบๆเผ็ดๆแต่ถ้ากินรวมกันอ่ะ มันจะไม่เผ็ด มันจะค่อนข้างจะพอดีนะคะ ไม่โดดไม่อะไรอย่างเงี้ย คือเอาความเผ็ดมาให้มันรู้สึกมีลูกเล่นหรือมีแบบ texture กรอบๆหน่อยนะคะดีไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง Mission สุดท้ายที่ติดค้างกันนะคะ คือของร้านเชฟเป่าเป้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวลองดูว่ามีอะไรให้กินกันบ้าง ปึ๊บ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 อย่างนี้นี่วันนี้เรากินอันนี้เมนูขนมหวานอันนี้นะคะไอศครีมป๊อปคอร์นซอสคาราเมล เย่มาแล้วนะคะจากร้านเชฟเป่าเป้นะคะไอศครีมซอสด้วยคาราเมลนะคะ มันมีป๊อปคอร์นแล้วก็มีราดด้วยคาราเมลนะคะมาลองกินกันชิ้นเล็กๆน่ารักน่ารัก ไอศครีมไม่ใช่วานิลานะ เป็นไอศครีมแบบข้าวโพดอะป๊อปคอร์นอะ เป็นแบบว่าไอศครีมข้าวโพดนะคะ เพิ่งรู้ว่า เฮ้ยแต่ว่าอร่อยอร่อย เดี๋ยวรีบกินก่อน เดี๋ยวมันละลายคามือ เราจบ mission กับคนอังกฤษไปแล้วนะคะ ตอนนี้เรามี mission ใหม่มาจากเพื่อนที่อยู่บ้านนะคะ แต่เขาอยากกินนะคะก็เลยให้เขา request มาว่าอยากกินของใคร เดี๋ยวเราจะจัดการให้ ซึ่งส่งมาอย่างรวดเร็วทันใจกำลังเดินหาอยู่ เดี๋ยวลองไปดูกันว่าจะไปเจอร้านไหนบ้างนะจ๊ะ Mission แรกค่ะ ให้รูปมาว่าเป็นอันนี้ ไปแหละ นี่ไงเห็ดทรัฟเฟิลซุปเย้สวัสดีค่ะ มาแล้ว เพื่อนเขาอยากกินนึงเนี่ย truffle soup มาส่งรูปมาให้กิน mission ที่2ของกิ๊กนะคะ ได้แล้วก็คือเราซื้อตัวนี้มานะคะ เป็นตัวนี้มา mission แรกของเชฟมารวย ซึ่งส่งรูปมาไม่บอกชื่อเชฟให้กูด้วยอีดอก สอง mission ไปกินก่อน โอเค เรามาแล้วนะกับ mission ของกิ๊กนะคะ เรามาอันนี้มาพร้อมสองอันเลยนะคะ อันนี้คือซุปทรัฟเฟิลค่ะของเชฟมารวยนะคะ นี่ใส่กล่องอย่างนี้เลย โอ้แน่นๆร้อนด้วยนะคะ อีกอันนึงค่ะ เป็นทีรามิสุนะคะ ที่ เย็นอยู่เลยอ่ะ อันนี้เย็นอยู่เลยนะคะ นี่บอกเลยนะคะ นี่ ซุปเห็ดทรัฟเฟิลคือแบบเข้มข้นสุดๆอ่ะ แล้วลองชิมแล้วแบบ เฮ้ยดีเขาแต่ว่าถ้าจะดีกว่านี้สำหรับเรานะควรจะแบบเหมือนมีขนมปังกรอบมากินแก้มหรืออะไรอย่างเงี้ยกินเพิ่มมาด้วยจะแบบ จะดีกว่านี้ อันนี้ จิ้มดู เอาจิ้มให้สุดเลย มีกลิ่นกาแฟเบาๆนะคะ มีครีมมีความมันนะคะ คิดว่า ถ้าคนชอบกาแฟอะไรอย่างเงี้ยถือว่าดี แต่เรา ปกติไม่กินกาแฟแต่ค่ะว่าอันนี้อร่อยไหม อร่อยนะเพราะว่ามันไม่ได้หวานอะไรอย่างเงี้ยกินได้เรื่อยๆดีกินต่อก่อน นี่ mission ต่อไปของเพื่อนจากรูปอันนี้ ในที่สุดเราก็หาเจอเป็นร้านของเชฟบอลนะคะ กับเมนูนี้ที่เพื่อนอยากให้กิน จัดไปนี่เชฟบอลที่เฝ้าหน้าร้านเลยเชฟบอลค่ะของค่ะเฮ้ค่ะมาขอบคุณค่ะ ครับผมได้แล้วเป็น professional ด้วยนะคะก็เหลือ2วันสุดท้ายแล้วเราก็มาต่อ mission ที่รับปากเพื่อนกิ๊กเอาไว้นะคะยังขาดอีก2 mission นะคะ มาเก็บให้ครบแล้วก็อาจจะเก็บเชฟอื่นๆตามด้วยนะคะวันนี้โดยการที่
ตัวเองโดย
ไม่รู้อยากกินอะไรกินจ้ะแล้วก็คราวนี้เราติดอย่างนี้ครับ เมื่อเช้าไปวิ่งมาแล้วแบตมือถือจะใกล้ค่ะใกล้หมดเพราะว่าอย่างที่บอกไปงานนี้นะคะถ้าคิดจะมานะคะไม่ต้องพกเงินค่ะมีเงินในบัญชีของท่านไว้เยอะๆนะคะ แต่ติดอย่างเดียวค่ะ ถ้าท่านมีเงินในบัญชีเยอะๆพร้อมโอนแต่ท่านต้องมีแบตมือถือไว้สำหรับโอนด้วยนะคะแต่ตอนนี้ครับแบบผมก็เหลือไม่เยอะเพราะฉะนั้นเราอาจจะได้กินสัก3เมนูถึง4เมนูเพราะว่าเราต้องเหลือ save แบตไว้นั่ง Grab กลับบ้านด้วยนะครับพี่น้องนะครับคอยดูกันว่าเราจะกินได้กี่เมนูค่าตามหลักความจริงก็ ค่าปกติ วิ่งเสร็จตอนเช้ามากินได้สูงสุดประมาณ8เมนูแต่ ด้วยแบตมือถือไม่เอื้ออำนวยนั้นไซส์นะคะกว่าเราจะกินเสร็จกว่านู่นก่อนนี่จะนั่นก็ อ่ะ เราตีว่าประมาณ3-4เมนูไม่น่าเกินนี้นะคะเดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าวันนี้ปัณฎาอยากกินต้องได้กินนะคะก็ จะไปกินอะไรอันนี้บอกก่อนนะคะอันนี้รวม2วันเป็นคลิปเดียวเลยเพราะเนื่องจากว่า ตัดไม่ทัน <laughs> จ้ะเราเริ่มสั่งแล้ววันนี้เรากินนี่ หอยหินงามแกงคั่ว อันนี้เรากินเป็นข้าวนะจริงๆเราไม่ชอบกินข้าวอยากกินเป็นกับข้าวแต่กลัวอย่างเดียวกลัวเผ็ดแต่ว่าน่ารักมากเลยมันมีหม้อด้วยเดี๋ยวดูก่อน เย้มาแล้ว ร้านเย้มาแล้วเมนูแรกของเชฟเกตนะคะเขาเรียกว่าแกงคั่วหอยนางหิน เรามาดูกันเชฟบอกว่าจะไม่ค่อยเผ็ดมากนี่หอย ไม่เคยกินหอยอันนี้มาก่อน ลองดูกัน ชิมแกงก่อนดีกว่าอันนี้เราสั่งราดข้าวจริงๆมันมีเป็นหม้อด้วยนะ เผ็ดน้อยๆแต่ว่าเน้นมัน เน้นแบบว่าเครื่องเทศแล้วก็มันหน่อยแต่ว่าไม่ค่อย เผ็ดเท่าไหร่วันนี้เหมือนเผ็ดไม่ได้เผ็ดพริกอะเหมือนแบบ feel เผ็ดพริกไทยนำ แต่เราต้องลองกินกับเนื้อมั่ง ถ้ากินกับเนื้อหอยอะ ถือว่าพอดีลงตัวเลยแล้วก็มี แบบผักต่างๆที่กินคู่กันนะถือว่า ดีอร่อย อร่อยเลย Mission ที่2ในวันนี้ เชฟกำลังทำเลย โอเคค่ะขอช้อนใส่มือมาขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่เมนูที่2มาแล้วค่ะจากร้านเชฟกิ่งกับเชฟจิ๊บนะคะเป็น duck Wellington นะคะปกติจะเป็นแบบ beef Wellington ใช่ป่ะอันนี้เป็น duck Wellington เลยค่ะชิ้นน่ารักน่ารักนะคะ จัดจานได้น่ากินมากเนี่ยขนาดแค่กล่องกระดาษนะ น่ากินเลยค่ะมีซอส2ตัว3ตัว เดี๋ยวลองกินกันมีอะไรบ้างนะคะ จัดไป นี่คือเราไม่ต้องหั่นนะเพราะว่าเขาหั่นมาให้เรียบร้อยแล้วพอดีคำอย่างเงี้ย เหมือนน้ำราดเท้าเป็ดอะ แล้วก็อันนี้ รสชาติแบบหวานเค็มหน่อย เพียวเล่นี่ก็อร่อย ซึ่งไม่รู้ทำมาจากอะไรนะไม่ได้ถามแต่รู้ว่ากินรวมกันอะหัวเลย เดี๋ยวรีบจัดการก่อนเพราะเราไม่ได้นั่งห้องแอร์ร้อน มาสองอย่างกินไปบอกเลยอร่อยไม่ผิดหวังสักอย่างเลยต่อไปเราจะไปหาเชฟคนหนึ่งที่เราแต่เราบอกจะมากินเราไม่ได้กินสักทีอะฮะวันนั้นมาตอนเย็นก็หมด อันเนี้ยเราต้องได้กินแล้วเพราะว่าตั้งแต่เช้านะคะคือร้านเชฟแบงค์เองเป็นเนื้อแต่ไม่รู้เนื้ออะไรเดี๋ยวไปดูก่อน นี่ mission เรา
Restaurant War and The Spoon delight in a variety of signature dishes across three special zones.
เชฟแบงค์วันนี้จะมากิน แต่เชฟแนะนำอันนี้อยู่ จะลองดู
Teacup.
โอเคมาแล้วเมนูต่อไปนะคะอันนี้จากร้านเชฟแบงค์นะคะก็จะเป็น สเต็กเนื้อนะคะแล้วก็มีเขาเรียกว่ามีมักกะโรนีอยู่นะคะเห็นบอกว่ามีกลิ่นทัฟเฟิลมาด้วยนะคะเดี๋ยวลองชิมกันว่าเป็นยังไงนะคะ กลิ่นหอมทัฟเฟิลขึ้นมาเลย ส่วนเนื้อเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวกินเนื้อก่อน อันนี้ก็เชฟก็โรยเกลือมาให้ข้างบนด้วย เนื้อนุ่ม กินเข้ากันถือว่า ต้องกินคู่กัน กินแยกอาจจะแบบเหมือนแบบอะไรโดดเด่นไปนิดนึงแต่ว่าถ้ากินคู่กันเนี่ย คือเขาทำมาให้กินคู่กันนะกินคู่กัน กินคู่กันนี่ ดี ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังแต่ว่า แล้วก่อนกลับนะครับ
ทุกท่านโปรดทราบ
มาเอาอันนี้สักหนึ่งเมนู
นี่คือผลการแข่งขันยอดขายอาหารตลอด1 ชั่วโมงที่ผ่านมา
แหมของหวานของหวานก่อนกลับบ้าน ร้านเดิมนะครับ
ผู้นำ 10 อันดับแรก
จะกินเชฟจิมจาก Hell's Kitchen เย
และผู้รั้งท้าย 10 อันดับ
้ เอมาแล้วค่ะ
ทานให้อร่อยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะเอ เอา ขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ บอกเลยนะคะวันนี้กินไปแค่ประมาณ3เมนูอาจจะมีของหวานอีก1เมนูนะคะซึ่งกินต่อไม่ได้ไม่ใช่อะไรนะคะ นอกจากอิ่มแล้วคือไม่มีแบตที่จะโอนตังค่ะเพราะว่าแบตเหลือประมาณ20 กว่าเปอร์เซ็นต์เองนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องเหลือ save แบตไว้กลับบ้านนะคะมางานนี้ค่ะสิ่งที่แนะนำนะคะ ถ้าครั้งหน้ามีงาน Heliconia Food Festival อีกนะคะ มา ถือว่าคุ้มค่ะ แล้วก็สิ่งที่ควรจะเตรียมด้วยนะคะคือแบตมือถือท่านต้องมีเงินในบัญชีท่านต้องพร้อมแต่เงินในบัญชีท่านไม่ควรมีอยู่แค่แอปเดียวควรจะมีหลายๆแอปนิดนึงเผื่อว่าแอปนี้โอนไม่ได้เราก็ได้โอนแอปอื่นแทนนะคะเงินวันนี้ก็ ขอจบคลิป ปัณฎาอยากกินได้กินนะคะ ของ Heliconia Food Festival ไว้เพียงเท่านี้นะคะถ้าสมมติว่ามีงานกินหน้าไหนที่ปันดาสนใจนะคะก็เดี๋ยวก็ถ่าย vlog มาให้ชมเล่นๆใหม่นะคะยังไงก็แนะนำติชมได้นะคะเป็น vlog แรกของเกี่ยวกับด้านอาหารเนาะอาจจะผิดพลาดประการใดก็กราบขอประทานอภัยณที่นี้ด้วยนะจ๊ะ อุ้ย